นี่ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับสวยไหมมุมนี้มุมนี้สวยนะ ทำอะไรสาวๆวันนี้โอ้โหเห็นกล้องแล้ววันนี้
ถึงเขามาหาเราหน้าห้องน้ำอืม
อ๋อโอ้มีน้ำน้ำมาจากไหนเนี่ย เออมุมนี้ก็สวยนะท่านผู้ชมสวยนะ มุมนี้ใช้ได้เลย พาคู่รักมาแบบนั่งจิบกาแฟถ่ายรูปดูเขาแม่
Won't keep long. If you see me go.
ออกจากร้านกาแฟอเมซอนเดี๋ยวจะไป ร้านกาแฟ ที่ โนนดินแดงข้างล่างก่อน ทำอะไรสาวๆวันนี้โอ้โหเห็นกล้องแล้วสวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ ที่ ข้างล่างสักหน่อย ก็คือ หาร้านกาแฟดูเขา ดูเขาดูแล้วแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน ปวดเยี่ยว ก็คือเดี๋ยวจะพา เพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นพี่นู่นแหละชาวต่างชาติชาวญี่ปุ่นไปกินกาแฟกับบรรยากาศดีๆเคนจิบอกว่านำทางไปก่อนมาตามมา ออกจากร้านกาแฟอเมซอน โอ้ฝั่งฝนตกเนี่ยแล้วหันซ้ายนั่นนะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินกาแฟ ดูเขา ตามไม่ทันนะเคนจินะเคนจิอ่าขับ เครื่องร้อยยี่สิบห้าผมสามร้อย แต่ของเคนจินี่จะเป็นสายลุยๆหน่อยนะ Honda ยี่อ่ามันรุ่นอะไรอะเรียกไม่ถูกตัวนี้ ฝนหยุดตกแล้วมันคือเมื่อคู่ที่ผมออกจากเมซอนไปนั่งอยู่ในเมซอนก็คือฝนตกครับท่านผู้ชม ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปด ตรงนี้มุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกนั่นแหละครับ ฝนจะตกใส่เราไหมเนี่ยดูข้างหน้าทำไมมืดตื้อๆเนี่ยเขาช่องตะโกดูทางฝั่งข้างหน้าของเราคือเขาช่องตะโกท่านผู้ชมโอ้โหมืดเลย ก่อนอื่นก็ต้องพาเพื่อน ชาวต่างชาติเนี่ยหรือเคนจิเนี่ยพาไปร้านกาแฟก่อนเผื่อแบบ มีที่หลบฝนก็น่าจะมีที่หลบฝนนะ ภูเขาเห็นไหมฮะด้านขวามือของเรา จะเป็นป่าไม้หย่อมๆแบบเล็กๆจะถึงแล้วเคนจิจะถึงแล้วนะดูจากกล้องมองหลังกำลังขับตามมาอยู่ นี่ถึงแล้วทางเข้า คลิปก่อนหน้านู้นผมก็ทำคลิปอยู่นะแต่ว่ามาก่อนเก้าโมงเขายังไม่เปิด นี่ถึงแล้ว ถึงแล้วครับดูเขาร้านกาแฟ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กินกาแฟอีกหรือเปล่าร้านดูเขา ก็เป็นภูเขาเล็กๆข้างหน้าเขาเรียกเขาอะไรเขากระเจียวหรือเปล่า อ๋อโอ้มีน้ำน้ำมาจากไหนเนี่ย เออข้างหน้าของเรานี่แหละ เปิดหรือยังวันนี้เปิดหรือเปล่า นี่บรรยากาศดี โอ้เหมือนฝนจะมา เปิดหรือยังป้ายเขาบอกว่าเปิดเก้าโมงแหละแต่นี้มันเลยเก้าโมงแล้ว นี่ ถึงแล้วสวยไหม สสวยสวยสวยเคนจิบอกว่าสวยสวย <laughs> นี่วันนี้เราจะไปกินกาแฟกับพาเคนจิโหห้องน้ำ เคนจิ ดูห้องน้ำ toilet สวยไหมห้องน้ำ <laughs> ไปอ่ะวันนี้เดี๋ยวเป็นเจ้ามือเลี้ยงเคนจิ โหสวยงามมากเป็นร้านกาแฟเล็กๆไม่ใหญ่ เล็ก นี่ดูบรรยากาศสวยงามมากเลยท่านผู้ชม ส่วนด้านขวามือนี่ก็โอ้ที่นั่งมีที่นั่ง ดูไหมเดินไปดูผมก็ยังไม่เคยมาดู นี่ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ อ๋อ ไปเป็นที่พักเป็นโรงแรมที่พักมีหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้องสี่ห้อง ไปร้านกาแฟกัน นั่งไหนหมา มันร้อน <laughs> นี่ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับสวยไหมมุมนี้มุมนี้สวยนะ เคนจิเอาอะไร วันนี้เมื่อกี้เรากิน เมนูร้อนมาแล้วเดี๋ยวเราจะกินเมนูเย็นเคนจิกินอะไรเคนจิ เอานี่ป่ะอันนี้นะ กินที่นี่ มาที่ที่นี่นะ มันคืออะไรนี่อเมริกาโน่ coconut อ๋อเอาแบบนี้สองแก้ว ก็เป็นบรรยากาศที่ที่ดีนะสวยงาม ก็ลองมาได้มุมแบบมุมแบบดูเขาอะฮะ เออ แต่ตอนนี้ดูเขาแม่งร้อนชิบหายแล้วร้อนร้อนมากเลยครับ เออมุมนี้ก็สวยนะท่านผู้ชมสวยนะ มุมนี้ใช้ได้เลย พาคู่รักมาแบบนั่งจิบกาแฟถ่ายรูปดูเขาแม่เข้าคอนเซปต์ วันนี้ไม่ได้พาคู่รักนะพาเพื่อนต่างชาติมาเคนจิมา เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องน้ำซึ่งถ้าเกิดไม่มีป้ายบอกว่าห้องน้ำเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันคือห้องน้ำ บรรยากาศดี ดีมากร้อนแสบหน้าแสบตา คิดถึงเขามาหาเราหน้าห้องน้ำอืมหืมเข้าท่าดี ดูห้องน้ำโอ้ยห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายอยู่ไหนอะ ห้องน้ำชาย อ๋อห้องน้ำชายอยู่มุมนี้ ดู บรรยากาศห้องน้ำอ๋อห้องน้ำก็จะอ๋อมีอยู่โถตัวนี้อยู่โถหนึ่ง เป็นด้านหลังของร้านกาแฟเป็นพื้นที่เล็กๆซึ่งที่เขาทำไว้เนี่ยไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอเค โอเคนะ หนึ่งห้องสำหรับคาเฟ่ร้านกาแฟ สวยงามจริงๆท่านผู้ชม ใครอยากมาก็แวะมาได้อยู่ติดถนน ติดถนนอ่าช่วงโนนดินแดงไปเขาช่องตะโกครับร้านเขาก็จะเปิดเวลา นี่ฮะเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น ดูเขา สวยงามอยู่สวยงามอยู่ อู้ งาม งาม <laughs> สวย สวย เฮ้ยหลอดขึ้นหน่อยแท้ เนี่ย แล้วเสร็จแล้ว ได้มาแล้ว นี่เรามากินกาแฟข้างนอกกัน อเมริกาอุ้ยอร่อยไหม บ่ได้ย่องไม่ได้ยอ อร่อย อืม ว้าว อืม นั่งกินกาแฟดูเขา สไตล์เรา กาแฟเขาอร่อยนะ มุมไหนถ่ายภาพสวยท่านผู้ชม แต่นั่งเวลาเนี่ยคือแดด เหลี่ยมมามๆได้แดด กาแฟอร่อย ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นอีกหนึ่งคลิปที่พาเพื่อนชาวต่างชาติหรือเคนจิจริงๆเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ผมถ่ายคลิปเขาหรอก ก็ประมาณส่วนตัวเนาะ ก็ก็เลยออกมานั่งทำ วอลอยู่ผู้เดียวข้างนอกเนี่ย <laughs> แดดดูดูตาผมก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนร้านกาแฟดูเขาใครอยากแวะมาชิมกาแฟแล้วถ่ายรูปก็ ติดถนนใหญ่ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดพิมพ์ไปในเพจ Facebook ก็ได้ คาเฟ่ดูเขา Doo Khao cafe โนนดินแดง Doo Khao cafe โนนดินแดงใช่ ประมาณนี้ครับผม อร่อย แจ๋ว
Long. If you see me go.